ให้รองเท้าเล่นเหรอคะ รองเท้าเล่นกับสไลเดอร์เหรอลูก เหรอ เครื่องเล่นที่ซานโตรินีขาดอะรู้ได้ยังอะมิน
รู้แล้ว
น่ากลัวนะ
อืม
น่ากลัวมากเลยอะไรกันขาดไหมวะ รุด สลิงมันรุดนะ
ใส่ไม่ได้แล้วคู่นั้นน่ะ ใส่ไม่ได้แล้วค่ะลูก มันเล็กมาก ไม่เล็กเห็นไหม <laughs> เล็กสิ ดูสิหูยัดเข้าไปได้ไงเนี่ย เล็กอะลูก เล็กค่ะ เล็กสิคะ ดูซิว่าโบทำอะไร
น้องใส่ได้เห็นเปล่า
โอ้โห แล้วเก็บด้วยนะ